นั่นเลยเขาต่อยมัดมาถึงตลอด
พอไปบวกมัดต่อมัดมันสูงเข้าไม่ได้
เออ แล้วไปบวกมัดบ่ได้ต่อยกับฝรั่งบวกมัดบ่ได้ต้องจับ
เตะไปเรื่อย
ติดปั๊บจับตีจับเข่าตั้งแขนฟันศอกไปมวย เอาอยู่อยู่ห่างก็ได้แล้วติดมัดเขาแล้ว
นี่อ่ะอันนี้
มันยาวมันยาว
มันยาวแล้วก็จับ
ไม่บอกว่ากาดสูงๆเตะใส่เตะใส่
เกาะจับเกาะเลย
มีแต่หมัดอย่างเดียวอ่ะ
เขามีแต่มัดมัดเขาคมมัดเขาหนักอาวุธเขาหนัก
พี่ขอเสื้อแป๊บนึงครับ เขาแก่ได้
อาวุธเขาเออ อาวุธเขา
มันวันเดียว ว่าอยากลุกซื่อๆนี่แล้ว
ไม่ดูที่สูง
ลุงนะครับเป็นไงบ้างครับฟื้นยังครับ
ติดมัดฝรั่งเขาไหมบ่ มัดเขาไปลองมัดกับเขา
โอ้ มันหูมันหูสึกอยู่มันบ่ต้องลงอะไรข่อยบ่อยาก
ไปลองมัดกับของไงแล้วมันหนักเอ้ฝรั่งหนักมัด
บ่มีสภาพอะไร
โดนภาพซ่าโดนมัดอัปคัดอ่ะ
โดนมาคัดมันต่อยมันถึกหมดเลย แล้วเขาปิดมันบ่ได้ปิดมันบ่เป็น ปิดกะปิดป้องกันการ์ดบ่ได้
จังหวะนั้นเราหลวมหรือว่าเราเรายังไงครับ
กาบวกเลยเหรอ
อืมกะบวกเลยเลยครับ กะปิดบัญชีคือไม่เขาก็เราเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าเราไป
เห็นยกแรกคะแนนแพ้แล้ว
อืม
ยาก
ยกแรกคะแนนแพ้ยกสองมาในกะบวกเลยแต่ว่าจังหวะเราไปโดนเขาก่อนใช่ไหมครับ นี้ทำให้สำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างครับ
ก็ ขอโทษแฟนคลับนะ เต็มที่แล้ว
ถึงที่แล้วครับ
หยุดนานด้วย
ยังมีโอกาสแก้ตัวอีกสองไฟต์ตอนตอนนี้เราเราคิดว่าพอจะเป็นไปได้ไหมครับ อีกสองไฟต์ที่เหลือ
ต้องดูสภาพด้วย
อืม
สภาพไม่ค่อยดีอะ
อ๋อ
ตั้งแต่บวชมา
อ๋อ
เดือนนั่น
แล้วก็พยายามจะทำเต็มที่ทุกไฟต์นะครับ โอเคครับเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับผม โอ้
ก็ไฟต์ที่แล้วนี่มาได้แชมป์ที่ราชดำเนินด้วยครับสำหรับแดเนียลครับ
พี่ถามเลยพูดไทยได้ปะ Can you speak Thai?
เอ่อไมไมโครคอม
เยอะเยอะเยอะ
เป็นไงบ้างครับพี่เกมการชกวันนี้ของแดเนียลครับ
ก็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 ต่อยตามเกมนะครับเพราะว่า เราเราว่าเราตัวตัวตัวใหญ่กว่าเขาเยอะ แล้วก็ สภาพร่างกายเราก็ดีไง
อืม
ก็ต่อยตามเกมก็ต่อยต่อยต่อยออกซ้ายเยอะๆก็ก็ ผมเห็นว่าก็ไฟหน้าก็ ผมว่า ยอดวิชาก็อาจจะออกมาสูสีนะ
อืมก็คือไม่ได้กลัวเลย
ครับไม่ได้กลัวหรอกเพราะว่าสภาพร่างกายเราก็ดีตัวใหญ่เราเราก็ตัวโตอะเพราะมันมาต่อยต่อยอยู่เรื่อยๆไงมันมันไม่ได้หยุดอะไรซ้อมก็ซ้อมปกติ
ครับ ก็คือมวยรอบนี้ก็เราก็หวังถึงแชมป์เหมือนกัน
หวังแชมป์อยู่แล้วครับหวังแชมป์
แม้ว่าแม้ว่าจะมียอดวิชาเข้ามาร่วมชิงชัยด้วย
ครับผมก็หวังแชมป์อยู่แล้วพี่ชาผมเราเขาก็ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเขาไม่กลัว เราก็ ทำง่ายไงเพราะว่าหัวหัวใจเขาก็ดีอยู่แล้วสภาพร่างกายเขาก็ดีอยู่แล้ว
ครับ แล้วน้ำหนักเจ็ดสิบโลรูปร่างใหญ่ไหมเนี่ยจะมีปัญหาไหมครับหรือว่าไปชั่งก่อนวัน
ไม่มันไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าชั่งก่อนหนึ่งวันไงชั่งก่อนหนึ่งวันเพราะว่าชั่ง ชั่งวันนี้ต่อยพรุ่งนี้ก็ชั่งเที่ยง
ชั่งเที่ยง
มันก็ฟื้นอยู่แล้วก็ต่อยสามยกไม่น่ากลัว
ก็คือว่าถ้าเกิดยอดวิชาก็อยากชกเลย
ก็ ก็อยากอยากลองอยู่เลย
โดยรวมพอใจผลงานของพี่เสียไหมครับ
<laughs> ก็พอพอใจพอใจตลอด
เห็นคู่ชกมันบอกว่าเมื่อกี้นี้ยกแรกเข้ามุมมาเขาดูว่าคะแนนเป็นรองยกสองเขากาดปิดบัญชีเราเลยเพราะว่าเขามาโดนหมัดเรา
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับมาโตโดนก้านคอแล้วก็โดน ก้านคอ
ก็วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ
ครับผม
เขาพูดท้าได้ไหมพี่
You speak Thai a little bit.
เอฟ ซี ฝากถึง เอฟ ซี
<laughs> Oh, this is you want to talk everybody to see you.
Oh, I can speak.
English okay, English okay.
Okay, thank you for watching. More to come. I train harder than before for the biggest fights in my career. ขอบคุณครับ
โอเคครับยินดีด้วยครับพี่ยินดีด้วยครับ อ่ะ แปลไม่เป็น ภาษาอังกฤษผมจบอนุบาล